ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะคะว่า ลิซ่าเป็นลูกแมวหรือว่าเป็นลูกลิงนะ ดูนางทำ เขาก็จะเล่นซนแบบนี้นะคะ ทั้งวันเลยนะ งานประจำก็มีอยู่3อย่างนะคะ กิน นอน แล้วก็เล่นซน แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยเล่นของเล่นนะ อันเนี้ยก็จะมาเล่นนานๆทีนึงนะคะ ถึงจะเล่น ส่วนใหญ่ก็ชอบไปรื้อของ ชอบไปปีนป่าย คือแบบชอบไปหกเขมรตีลังกามากกว่านะคะ ของเล่นก็จะเล่นบ้าง แต่ว่าก็เล่นน้อย ไม่ค่อยชอบเล่น ชอบเล่นกับกล่องกระดาษ หรือว่าเป็นถุงพลาสติก ถุงก๊อบแก๊ปนะคะ เล่นแล้วมีเสียงดังอะไรแบบนั้นน่ะ เขาจะชอบมากนะคะ ป้าอ้อบ่นหนูตลอดเลย หนูไม่เคยดื้อเลย ทำไมป้าอ้อชอบบ่นหนูจัง ใช่ไหม หนูอยากจะบอกป้าอ้อแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ใครว่าหนูไม่ดื้อล่ะลูก นี่มันลูกลิงชัดๆเลย ไม่ใช่ลูกแมวนะเนี่ย